อุ้ยน้ำใสอีหลี นี่ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนพามาเก็บหอยพี่น้อง หอยเชอรี่พี่น้อง ในนี่แหละบ่อนข่อยมาอันขุดกบมื้อนั้น มันเข้าง่ายมือข่อยมาขุด บัดนี้มันขึ้นมา นี่กบมันเข้านี่แหละมื้อนะ นี่ อุ้ยน้ำใสอีหลี นี่ นี่ โอ้หอยเชอรี่สีทอง มันจะอยู่ในขี้เหงื่อแล้ว สิพอเกาะอยู่บ่พี่น้อง สิพอได้ก้อยอยู่บ่ นี่โอ้ยหน่วยใหญ่ นี่ หมดเลย สองตัว หอยจูบก็มีอยู่แต่ว่าบ่ได้เอาดอก เอาแต่หอยนี่ แต่หอยนี่ไปก้อย มันเข้าง่ายนำเลยพี่น้องเอ้ย ปกติมันสิหลายกว่านี้ นี่บ่อนกบมันสิอยู่แต่หลายเด้อว่า นี่ โอ้หน่วยมันใหญ่เลย นี่ นี่หน่วยนี่ ตุยแล้วตัวนี้ หอยกี้อันนี้ โอ้หน่วยเป็นไงเลยตัวนี้ ได้หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้เป็นหอยเชอรี่สีทองมันก็สิกินแซ่บก่อนกันเด้อพี่น้องกับหอยอันนี้มันสิหยาบนี่สีดำๆนี่ตัวนี้มันสิพลอย อันนี้หอยกี้ได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ยก็กินมานอกบ้านนาเฮาพี่น้องหาพอได้อยู่ได้กินบัดนี้ก็สิเมื่อก้อยกินพี่น้องสิมาก้อยใส่ปีผู้ใดบ่เคยกินบ่พี่น้องแล้วก็คั้นส้มอันมดแดงจักหน่อยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าข้อยบ่ได้กินดิบเด้อพี่น้องกินสุกนะต้มแล้วก็จังก้อยบ่ได้กินสุกจักเทื่อพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นน้ำพายข่อยพี่น้องอยู่นี่ก็มีคือกันแต่ว่าบ่ได้เอามันดอกพี่น้องเอ้ยเอาไว้ยามมันพุ่นละมันเอิ้นแนวกินพุ่นละ <laughs> จังสิเอามันพี่น้องไปเมื่อพี่น้องบัดนี้สิมาก้อยหอยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมเด้อพบกันคลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับ